สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำลูกชิ้นมะละกอหมู สูตรทำง่าย เนื้อนุ่มเด้ง ทำง่ายแค่มีมะละกอ เป็นของว่างทานเล่นที่อร่อยค่ะ เจ๊ปานใช้มะละกอดิบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเตรียมเครื่องปรุงอื่นๆกันก่อนค่ะ เริ่มจากพริกไทยก่อนเลยนะคะ พริกไทยเม็ด เอามาบดแบบนี้ค่ะ จะได้พริกไทยที่หอมอร่อยมากๆ เวลาบดใหม่ๆนะคะ เครื่องบดปั่นตัวนี้เครื่องแรงมากเลยค่ะ บดแป๊บเดียวก็จะได้พริกไทยที่ละเอียดยิบแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานสะดวกมากๆ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะบดกระเทียมต่อเลยนะคะ กระเทียมออกมาก็จะเป็นกระเทียมบดที่ใช้ได้สะดวกเลยค่ะเพื่อนๆ และบดกุ้งแห้งต่อเลยนะคะ เครื่องบดตัวนี้บดได้สารพัดเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กุ้งแห้งป่นแบบนี้แล้วค่ะ ในส่วนของมะละกอหั่นเป็นชิ้นเพื่อให้จะปั่นง่ายนะคะ นำมาปั่นในเครื่องปั่นน้ำผลไม้เลยค่ะ ใส่มะละกอแล้วตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ ใช้เวลาปั่นไม่นาน มะละกอก็จะละเอียดแบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายเจ๊ปานจะใช้เครื่องปั่นโถอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ มีใบมีดให้เลือกหลายขนาดค่ะ เราจะมาเริ่มต้นจากใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ ตามด้วยมะละกอที่เราปั่นละเอียดในระดับหนึ่งแล้วค่ะ เพื่อที่จะปั่นง่ายๆ บดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันง่ายๆนะคะ ตามด้วยกระเทียมที่บดไว้แล้ว พริกไทยป่น แล้วก็แป้งมันนะคะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย กุ้งแห้งป่นนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ เด็ดเป็นข้อๆ แล้วนำมาปั่นรวมกันค่ะ ใช้เวลาบดนะคะ ให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกัน เป็นเหมือนเครื่องนวดนั่นเองนะคะ ทั้งปั่นทั้งนวด เพื่อจะนำมาเป็นเนื้อลูกชิ้นได้อย่างอร่อยเลยค่ะ สูตรง่ายๆของเจ๊ปานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูผลงานกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเครื่องปั่นตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ สามารถดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกชิ้นเจ๊ปานก็พร้อมนำไปทำขนมและอาหารแล้วค่ะ ต้มน้ำร้อนในกระทะหรือในหม้อก็ได้ค่ะ พอเดือดแล้วลดไฟลงให้อ่อนลงนะคะ หลังจากน้ำเริ่มนิ่งแล้ว เจ๊ปานก็จะใช้มือบีบนะคะ ให้เนื้อลูกชิ้นออกมาเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ ใช้ช้อนตักนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกชิ้นมะละกอหมูของเราก็จะเริ่มเริ่มสุกนะคะ เพื่อนๆทำเพลินๆไปค่ะ น้ำก็จะร้อนระอุอุ่นๆนิ่งๆนะคะ ลูกไหนสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เท่านี้เราก็ใช้ได้แล้ว เราจะเตรียมน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วนำลูกชิ้นมาแช่น็อกน้ำเย็นแบบนี้ค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับลูกชิ้นมะละกอหมูของเรา ทานเพื่อสุขภาพ เป็นของว่างทานเล่น หรือเอาไปทานใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะจัดจาน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จิ้มซอสเปรี้ยวจิ๊กโฉ่วหรือว่าซอสพริกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำทานดูบ้างนะคะ ของว่างทานเล่นทำง่าย แค่ใช้มะละกอกับเนื้อหมูเองค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานลูกชิ้นมะละกอหมูก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ